สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พึ่งก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนั่นก็คือนี่เลย สำหรับเฮโมซินนะคะเฮโมซินของเราตัวนี้ค่ะ จะใช้ทารักษาริดสีดวงทวารนั่นเอง ตัวนี้ทำมาจากสมุนไพรที่นำเข้าจากประเทศสเปน ไม่ว่าจะเป็น horse chestnut หรือว่า butcherbroom สองตัวนี้นะคะจะช่วยลดการอักเสบแล้วก็ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ยังมีส่วนผสมของหญ้าเอ็นยึดนะคะ จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แก้แพ้ แก้คัน แล้วก็ยังมีส่วนผสมของกำยานกันอีกด้วย ซึ่งจะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ยังช่วยสมานเนื้อเยื่อนะคะ ที่ฉีกขาดเวลาท้องผูก แล้วเราเบ่งตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นกันค่ะ เฮโมซินของเราตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าจะมีเนื้อที่เป็นเนื้อ oily gel เกลี่ยง่ายมากๆ สามารถใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ที่เป็นริดสีดวงทวารอักเสบ ปวดบวมเป่ง ให้เฮโมซินของเราตัวนี้ช่วยได้นะจ๊ะ และเมื่อริดสีดวงทวารภายนอกยุบแล้วเนี่ย ภายในกล่องค่ะจะมีก้านต่อแบบนี้นะคะ จะใช้ต่อกับหัวหลอดยาค่ะ แล้วบีบนะคะเพื่อปล่อยตัวยาเข้าสู่ด้านในได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่บอกว่ามีความสนใจนะคะเฮโมซินของเราตัวนี้หลอดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ขนาด สี่สิบ กรัม วันนี้เราจำหน่ายในราคาเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ส่งฟรีไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่หรือว่า EMS ส่วนใครที่บอกว่ามีความสนใจอยากที่จะสั่งซื้อหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถ add ไปเลยค่ะที่ ไลน์ แอท แพนกรุ๊ปแปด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  นั่นเอง ฝากกันด้วยละกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆตัวนี้เฮโมซินจ้า บ๊ายบาย